สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ มาถึงฤดูใบไม้ผลิแล้วค่ะ แปลงหญ้าก็กลับมาเขียวชอุ่ม วันนี้เป็นวันแรกค่ะ ที่แม่วัวเป็นวัวสายพันธุ์นมนะคะ ได้ออกมากินหญ้าอยู่ที่แปลง สำหรับบรรยากาศวันนี้ก็ดูสดชื่น เขียวชอุ่ม แล้วก็สบายๆ เป็นบรรยากาศภาพที่หาเจอได้นะคะ ในช่วงของฤดูใบไม้ผลิค่ะ แล้วก็ฤดูร้อน แม่วัวฝูงวัวก็จะออกมากินหญ้าที่แปลงหญ้าค่ะ หากวันไหนอากาศดี ก็จะนอนกันในแปลงหญ้าเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ช่วงบ่ายนะคะ เวลาประมาณ 4 โมงครึ่งค่ะ Lert Farm ขับรถผ่านมา เห็นบรรยากาศสวยๆ ก็มาเก็บภาพมาฝากทุกท่านค่ะ หลายคนอาจสงสัยทำไมแปลงหญ้าของโคนม ไม่มีตัวผู้แล้วก็วัวตัวเล็กนะคะ เหตุผลก็คือ เมื่อแม่วัวตกลูก ลูกจะถูกแยกออกจากแม่ทันที แล้วก็นำไปเลี้ยงในคอกอนุบาลลูกวัวค่ะ ส่วนโคนมไม่นิยมใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงค่ะ จะใช้การผสมเทียม ก็เลยไม่มีพ่อพันธุ์คุมฝูงในแปลงหญ้าค่ะ ส่วนแม่วัวที่เราเห็นอยู่ที่แปลงหญ้านั้น ก็จะเป็นแม่วัวที่ท้องใกล้คลอด หรือว่าเพิ่งคลอดใหม่ค่ะ เขาก็จะอนุญาตให้แม่วัวออกมากินหญ้าที่แปลงหญ้าได้ค่ะ สัญลักษณ์ขาวดำคือสัญลักษณ์ของโคนมสายพันธุ์ Holstein ค่ะ ซึ่งก็เป็นที่นิยมเลี้ยงแพร่หลายในเขตยุโรป แล้วก็ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ นอกจากโคนมสายพันธุ์ Holstein แล้ว ก็ยังมีสายพันธุ์บราวน์สวิสหรือว่าบราวน์เฟีย ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่นิยมเลี้ยงเช่นกันค่ะ บราวน์สวิสจะมีลักษณะของสีเป็นสีน้ำตาลค่ะ ซึ่งก็มีอัตราการให้นมในจำนวนที่สูงเช่นกันกับสายพันธุ์ Holstein ค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะ สำหรับปัญหาในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็มีเช่นกัน แต่ก็แตกต่างกันไปแล้วแต่ค่ะ สำหรับประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้ว เกษตรกรจะได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐบาลค่ะ ก็ทำให้เขารับการช่วยเหลือแล้วก็สามารถประกอบอาชีพไปได้ค่ะ ปัญหาของเขาก็มีเช่นกันค่ะ เช่น ปัญหาของราคาน้ำนมที่ตกต่ำ มันก็มีบางช่วงค่ะ แต่ทางรัฐบาลของเขาก็เหมือนกับว่ามีการประกันราคาให้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ หากอยากให้ Lert Farm ไปทำคลิปแนวไหน ไปดูวัวสายพันธุ์ไหน หรือว่ามีคำถามหรือว่าแนะนำติชมอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทาง Lert Farm พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ